สบายดีพ่อแม่พี่น้องอืออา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 มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินบุฟเฟ่ต์อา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 บอกเลยว่าเบิดเงินเบิดคำกันไปบักหลาย แต่ถึงอย่างไรอาหารก็คุ้มสุดคุ้มบอกเลยว่ากินกันเต็มอิ่มเต็มมาจนย่างท้องผีกลับบ้านเลยแหละทีเดียว อาหารการกินเพิ่นก็มีบักหลายบ่ว่าสิเป็นกุ้งหอยปูปลามีเบิดมีครบครับบ่ว่าสิเป็นหมูหมักหมูบ่หมักเนื้อหมักเนื้อบ่หมักครับก็มีครับและที่ขาดบ่ได้สำหรับการตั้งใจมากินก็คือนี้อาสูตรอาหารทะเลครับผมกุ้งตัวบักเอกตัวบักเอกไข่เต็มท้องครับพี่น้อง นี่หอยแครงตัวบักใจเลยครับ โซสองสองสองนิ้วนี่นะ มีครบหอยเลยบ่ว่าสิเป็นหอยหลอดหอยลายบ่ว่าสิเป็นกุ้งหอยปูปลา นั่นๆที่ได้มากกะจัดสติอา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 นี่เขาเรียกสาหร่ายครับผมพี่น้อง กินเข้าไปมาบมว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 บอู้ร้อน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 แต่กระแซบครับ ร้อนสำเร็จกระแซบครับ งวบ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  หอยแครงตัวบอกไงกระจัดไปที่พี่น้องเขาแกะจะได้ดอกที่นี่ แกะจะได้ดอกพี่น้อง อุ้ยแกะออกไรเดี๋ยวอู้หือเนื้อซึมๆซึมๆลำขี้ดี ลวกสุกหน่อยนึงพี่น้องจัดมา ชวาบเข้าไปอุ้ยมับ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 อื้อหือรสชาติจัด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 มาอื้อหือกุ้งตัวบักเอกตัวบักเอกนี่ขอเบิ่งไข่นี่นะนี่ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ยขอสวบเบิ่งไข่ก่อนเด้อชวาบอื้อหืออีหยังมันสิแซ่บได้เบิดใจขนาดนี้อ่ะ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 นี่ตีเบิ่งกุ้งสองตัวนี่ตัวบักใหญ่ชวาบเข้าไปสักอุ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตน โตกุ้งบักใหญ่นี่ไข่กุ้งเต็มท้องพี่น้องเอ้ย สวบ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 อื้อหือแต่กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับในปากมันเป็นไปได้จังได้ โดนเตือเดี๋ยวมากินบุฟเฟ่ต์พี่น้องเอ้ยเจ็บที่จุดเลยและนี่ก็ทิ้งที่อยากนำเสนอไข่ไข่เอียงไข่ปลาหมึกอื้อหือ นุ่มกรุบกรับกรุบกรับติดในปาก กุ้งดองกะลอยมาแต่ไกลสวบเข้าปากเข้าไปโอ้โห รสชาติจัดจ้านมาเนื้อย่างจัดมาย่างเรียบร้อยกับพร้อมดื่มพร้อมกิน ชาบอุ้ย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 ฮ้อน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 ห่วยกินไหมชาบเข้าไปอื้อหือถึงจิตถึงใจ อีหยังสิขนาดนี้มื้อหน้าข่อยมาใหม่แท้ๆเด้อพี่น้องเอ้ยห้ามพลาดบ่ได้พลาดบ่ได้นี่เบิ่งบรรยากาศตอนกินอื้อหื อ กินไผกินมันเลยบ่สนอกสนใจไผเลยพี่น้องเอ้ยหอยแครงกับโตบักใหญ่เบิ่งไอ้จอยเรากินอื้อหือเราปอกออกมาหวายหอนเราบอกว่า <laughs> กินมันหอมหย่อยวนกระส่วนซิมแล้วพี่น้องเบิ่งตีเนื้อในหอยมันก็อู้เว้ย ลวกสุกน้อยหนึ่งนี่จิบออกมาจากไม้ทูบ่ได้ก็สวาบเข้าไปคาปากคาหอยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเสีย
แซ่บๆแบบนี้พามากินอีกแล้วเนาะว้าย
ต้องบอกไว้ก่อนว่างานนี้บ่ได้เสียตังค์พี่น้องนี่คนเลี้ยงนั่งโคโรเสือสีดำอยู่นี่สองคนพี่น้องเอ้ยบอกว่ามื้อนี้ให้เจ้ากินจัดมื้อจัดเต็มโลดข่อยเลี้ยงเจ้าเราบอกว่าหวายข่อยก็จัดมาโลดหั่นแล้วขอเบิ่งหน้าคนเลี้ยงชัดๆแน่นะว้าวแล้วก็งามของเราอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ๋งใหญ่ใจดีสองท่านนี้ที่มาเลี้ยงบุฟเฟ่ต์กับผมขอบคุณครับสุดท้ายนี้ก็ขอไปกินก่อนเด้อวับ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 เพราะว่าถ้าบ่ได้แดวอดบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องของกินมันหลวงหลายนี่จะกระเบิ่งตีเจ๊ใหญ่ใจดีแล้วก็ยิ้มใส่แฉ่งแฉ่งแฉ่งอยู่ข่อยก็เป็นคนปิ้งเราก็เป็นคนกินแบบนี้บ่ได้ข่อยก็ต้องฟ้าวไปกินคือกันโว้ยตาบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย